ชาวบ้านกว่า 30 คนบุกโรงพัก ยื่นเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมเอาผิดคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนสะอาด หลังเงินออมของสมาชิกกว่า 4 ล้านบาทไม่สามารถเบิกถอนได้ ที่สถานีตำรวจภูธรเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนสะอาด หมู่ที่ 5 ตำบลอุดมพร อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย นำโดยนายปริวัติ นามมิสา ทนายความ และนายมาโนช ใจเมือง ชาวบ้านบ้านโนนสะอาด เป็นตัวแทนชาวบ้านที่เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนสะอาด ที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า 30 คน เข้าร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมเพื่อดำเนินคดีกับประธานและกรรมการกองทุนออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนสะอาด หลังจากที่ได้ดำเนินคดีทางแพ่งกับประธาน และคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ ซึ่งได้ยินยอมตกลงจ่ายเงินคืนแก่สมาชิกที่ร้องเรียน เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาแต่ทางสมาชิกยังไม่ได้รับเงินตามข้อตกลงยินยอมแต่อย่างใด
วันนี้นะครับ
นายปริวัติ นามมิสา ทนายความเปิดเผยว่าวันนี้เป็นตัวแทนชาวบ้านที่เป็นสมาชิกกองทุน ที่ได้รวมตัวกันมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมในกรณีที่แจ้งความร้องทุกข์ในเรื่องความผิดข้อหายักยอกทรัพย์ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนสะอาด
วันนี้นะครับ ชาวบ้านได้รวมตัวกันมานะครับก็คือ มายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ในกรณีที่ ได้แจ้งความร้องทุกข์ในเรื่อง
ตั้งแต่ปี 2566ผ่านมาเกือบ 2 ปีแล้วก็ได้มาติดตามคดีและเร่งรัดการสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเฝ้าไร่
ความผิดข้อหายักยอกทรัพย์ของกลุ่มออมทรัพย์โนนสะอาดนะครับ ยื่นไว้ตั้งแต่ปี 2566 ผ่านมาวันนี้ก็เกือบ
ซึ่งการมาครั้งนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่เร่งรัดคดีกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนสะอาด
2 ปีแล้ว ก็เลยมา ขอติดตามคดีแล้วก็เร่งรัด
เนื่องจากสมาชิกฝากเงินในกลุ่มออมทรัพย์แล้วทางกลุ่มไม่จ่ายเงินคืนให้กับสมาชิก
การ สืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวน
44 คนจำนวนประมาณ 4 ล้านบาท ซึ่งได้แจ้งความไว้แล้วตั้งแต่ปี 2566 แต่คดีไม่คืบหน้า ส่วนทางแพ่งได้มีการไกล่เกลี่ยโดยทางประธานและกรรมการยินยอมจ่ายเงิน 10% ของเงิน 4 ล้านบาท โดยแบ่งจ่ายเป็นงวด 3 เดือน ครั้งซึ่งนัดจ่ายงวดแรกในวันที่ 5 ตุลาคม 2568 แต่สมาชิกยังไม่ได้รับเงินตามข้อตกลงจึงได้ให้ทนายเป็นตัวแทนมาติดตามคดีให้เป็นคดีอาญา โดยมีพันตำรวจโทปฏิวัติชุมแวงวาปีรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเฝ้าไร่เป็นตัวแทนรับเรื่องร้องทุกข์
วันนี้นะครับ
พันตำรวจโทปฏิวัติชุมแวงวาปีรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเฝ้าไร่กล่าวว่านโยบายตำรวจภูธรภาค 4 และกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางรับว่าดำเนินการให้เรื่องคลี่คลายไปในทางที่ดี
วันนี้นะครับ ชาวบ้านได้รวมตัวกันมานะครับก็คือ มายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ในกรณีที่ ได้แจ้งความร้องทุกข์ ในเรื่อง ความผิดข้อหายักยอกทรัพย์ของกลุ่มออมทรัพย์โนนสะอาดนะครับ
เป็นที่พอใจแก่ประชาชนชาวบ้านโนนสะอาดที่ได้รับผลกระทบกับกลุ่มออมทรัพย์
ยื่นไว้ตั้งแต่ปี 2566
และจะดำเนินการให้เรียบร้อย
ผ่านมาวันนี้ก็